ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับโดยส่วนใหญ่นั้นเพลงรักจะมีอยู่สองมุมมองครับนั่นคือเพลงรักที่สมหวังกับเพลงรักที่ผิดหวังซึ่งเพลงเส้นขนานจากละครเวทีเลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัลที่เพลงนี้อาจมีเนื้อหาของความรักที่ไม่สมหวังแต่ว่าเพลงเพลงนี้ครับยังมีอีกหนึ่งมุมมองนั่นคือความอบอุ่นของคนที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันแต่ว่าก็ยังได้อยู่ดูแลกันซึ่งเนื้อหาแบบนี้แหละครับที่ทำให้เพลงเพลงนี้สามารถเรียกน้ำตาจากผู้ที่ได้ชมละครเวทีเลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัลไปอย่างมากมายแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะผู้ชมเท่านั้นทั้งทีมงานและนักแสดงที่เคยสัมผัสกับเพลงเพลงนี้มาก่อนต่างก็เสียน้ำตากับเพลงเพลงนี้มาแล้วหลายรอบเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นเพราะเหตุใดนั้นวันนี้ครับคุณแฟรงค์ ภัคชนจะพาเราไปนอกรอบถึงแนวคิดในการสร้างสรรค์เพลงเส้นขนานกันครับ
ขอเป็นเส้นขนานที่สัญญาจะไม่อยู่ห่างไกล
เส้นขนานเพลงจากละครเวทีเลือดขัตติยา The Musical ที่อโนไทยร้องเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกให้กับดารา ในตอนที่ทั้งคู่ต้องยอมสละความรัก เพื่อทำหน้าที่ต่อแผ่นดิน ดาราเกิดความน้อยใจ คิดว่าอโนไทยไม่รัก อโนไทยจึงบอกดาราว่า แม้ว่าเราจะไม่มีวันครองรักกัน แต่ถึงอย่างไรเขาจะไม่ยอมไปไหน และพร้อมจะอยู่ข้างๆ เปรียบเสมือนเส้นขนานที่จะเคียงข้างกันไป แม้ไม่มีวันที่จะบรรจบกันได้
คำว่าเส้นขนานเนี่ยมัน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 เหมือนกับวิชาเลขคณิตหรือเปล่าเหมือนเลขาคณิตหรือเปล่ามันมันเป็นชื่อเพลงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอวันที่ได้รับเนื้อร้องส่งมาจาก คุณเทียงวิเชียรที่เป็นผู้แต่งเนื้อแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่า โอ๊ยทำไมมันลงตัวอย่างนี้
ผมว่าเส้นขนานเนี่ยในเพลงรักทั่วๆไปที่เราได้ยินเนี่ยมันก็จะหมายถึงความรักที่ไม่สมหวังที่ไม่มีทางบรรจบกันได้ใช่ไหมครับแต่พอมาเป็นเส้นขนานที่อยู่ในเรื่องเลือดขัตติยาเนี่ย ตีความอีกแบบหนึ่งว่า อ่ะใช่เป็นความรักที่ไม่สามารถบรรจบกันได้ก็จริงแต่ก็เป็นความรักที่จะเดินไปด้วยกันและไปด้วยกันตลอดขนานกันไปไม่มีที่สิ้นสุด และไม่มีวันพรากจากกันไป
ใจฉันอยู่กับเธอยังรักอยู่ทุกลมหายใจ ขอเดินข้างเธอเช่นนี้ จนตาย
จริงๆตอนส่งหวานเพลงเนี้ยตอนผมระหว่างที่อัดเนี่ยผมก็น้ำตาไหลไปด้วยก็ซาบซึ้งถึงความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่กล้าบอกพี่บอยว่าตัวเองรู้สึกยังไงแต่ไม่รู้พอพอส่งพอส่งไปพี่บอยก็ลุ้นอยู่ในใจว่าพี่บอยจะรู้สึกเหมือนที่ผมรู้สึกไหม
น้ำตาเราไหลแหม่เลยนะ ครั้งแรกที่ฟังเนื้อร้องเพลงนี้กับทำนองอยู่ด้วยกัน แล้วเป็นแค่ร้องไกด์ที่แบบว่าคน คุณเทียงร้องไกด์มาให้เนี่ยโอ้โหแบบตื่นเต้นมากอ่ะ <laughs> ต้องบอกว่าเบื้องหลังคือปกติแล้วหลายๆเพลงที่ส่งมาบางทีจะบอกเฮ้ยมันไม่ใช่อะ <laughs> เฮ้ยมันไม่ใช่นะอันนี้ต้องปรับนู่นปรับนี่แต่ด้วยเพลงเส้นขนานเนี่ยมันมาทีเดียวแล้วแบบเฮ้ยมันใช่เลย
เราเข้าใจทั้งหัวใจของอโนไทยและเข้าใจทั้งหัวใจของเจ้าหญิงทิพยดารากุมารีพอมันดำเนินไปถึงจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ มันรู้ว่าต้องผิดหวัง แต่เขายังพยายามจะมีหวังบนความผิดหวังผมว่ามันทรมานมันทรมานมากๆ
ใจฉันอยู่กับเธอยังรักอยู่ทุกลมหายใจ อยากให้ รู้
ด้วยเนื้อหาที่ทั้งตรงใจและกินใจทำให้ครั้งแรกที่แกงส้มธนทัศน์ผู้ที่ต้องถ่ายทอดเนื้อหาเพลงเส้นขนานออกอาการอินไปกับเนื้อหาของเพลงถึงขั้นไม่สามารถร้องเพลงนี้จนจบได้
ร้องไงก็ร้องไม่จบอะร้องร้องร้องจะจบเพลงไม่จบมันจะร้องไห้ออกมาตลอดคือต้องบอกว่าเป็นเพลงที่เขียนมาได้เนื้อเพลงทำนองทุกอย่างมันแบบแล้วด้วยด้วยซีนที่มันอยู่อะณซีนนั้นโอ้โหมันแบบมันสุดๆเลยฮะมันเป็นอะไรที่สุดๆมากดูเป็นงี้อยู่ประมาณแบบ สามสี่วันนะกว่าจะร้องเพลงนี้จบ
พอถึงเวลาที่จะต้องซ้อมแล้วก็ run through มาทั้งเรื่องพอมาถึงฉากนี้เราก็บอกบอกว่า ร้องไปเลยคือท่อนบทของตอนอื่นๆเนี่ยจำได้หมดแล้วแต่ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงใหม่ถือเนื้อเลยแล้วเดี๋ยวร้องดูว่ามันจะ flow กับเรื่องนี้ไปได้ยังไงสิ่งที่มันเป็นตัว test ได้ว่ามัน flow มากเนี่ยก็คือตัวหนูนา คนที่อโนไทยจะต้องร้องเพลงนี้ให้ นะครับปรากฏว่าโอ้โหคุณหนูนาครับคุณหนูนาตายไปเลยครับคุณหนูนาแบบว่า บ้าคลั่งไปเลยร้องห่มร้องไห้แบบว่าหยุดไม่ได้
ขอเป็นเส้นขนานที่สัญญา จะไม่ไปไหน
น้ำตาไหลไม่หยุดเลย ใช่ <laughs> ค่ะไหลตั้งแต่ต้นต้นเพลงยันท้ายเพลงเลยอะค่ะถ้าเกิดตั้งใจฟังจริงๆทุกคำมันดำเนินเรื่องมันบอกความรู้สึกของตัวละครไม่ใช่แค่โนไทยแต่ยังส่งผลกระทบมาถึงดาราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งแรกที่ฟังไม่รอดเลยค่ะ
ไปทั้งคู่เลยอะ ไปทั้งคู่เลยแล้วยิ่งแบบคือพอซ้อมแล้วต้องมองหน้าเขาครับแค่ไหนแค่แบบซ้อมนะก็ร้องกับเขาก็ต้องร้องกับเขา จะตายทั้งคู่ครับ
เพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันจะเพราะหรือไม่เพราะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายหลายองค์ประกอบมากๆมันอยู่ที่อารมณ์แล้วก็ emotion ต่างๆที่มันจะผลักให้ความเพราะนั้นมันมันเพราะยิ่งขึ้นหรือไม่นะครับบางทีมันอยู่ที่ action เล็กๆน้อยๆของตัวละครในฉากนั้นนะครับมันมันมีอยู่อยู่ประโยคหนึ่งที่บอกว่า อาจไม่สัมผัสไม่ได้บอกรักอย่างเช่นในวันวานอาจไม่สัมผัสเนี่ย ไอ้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 ตรงเนี้ยมัน มันเจ็บนะมันเจ็บของมัน ไม่มีแล้วนะ
อืม
หมดเวลาแล้วนะจากที่เราเคย จับกันอย่างนี้ใกล้ชิดกันอย่างนี้
ใกล้ชิดกัน อืม
ปล่อยแล้วนะ แต่ก่อนที่จะอาจไม่สัมผัสเนี่ยคุณต้องจับให้แน่นเลยนะ
เบรก อืม
คุณต้องจับให้แน่นเลยนะ แล้วเมื่อถึงประโยคที่บอกว่าอาจไม่สัมผัสปุ๊บเนี่ยปล่อยให้มัน มันปล่อยฟรีอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าโหพี่ครับ ครั้งแรกที่ทำมันนั้นนี่มันขนลุกแบบ ร้องต่อเกือบไม่ได้อ่ะ
อาจไม่สัมผัสเนี่ยแล้วเราค่อยๆปล่อยเขาอะเพราะเรา ความจริงคือเรา สัมผัสเขาไม่ได้ด้วยที่เขาเป็นเจ้าหญิงอะโหมันแบบมันจะตายอะ
อาจไม่สัมผัสไม่ได้บอกรักอย่างเช่นในวันวานแต่ยังเดินข้างๆต่อให้ทางขนานไม่เคยบรรจบ ต่อให้ต้องพบกันเช่นดังคนไม่มีใจ ขอเป็นเส้นขนาน
ขณะเดียวกันเพลงเส้นขนานได้ถูกนำมาเรียบเรียงใหม่ให้เป็น pop version ซึ่งแม้คุณจะไม่เคยดูละครเวทีเลือดขัตติยา The Musical แต่เนื้อหาของเพลงนี้ก็ยังสามารถเข้าถึงความรู้สึกคนฟังได้อย่างไม่ยาก
ขอเดินข้างเธอเช่นนี้ จนตาย
ผมว่าถ้าเผื่อฟังเนื้อเพลงแล้วมันแบบมัน relate ง่าย
อืม
กับกับคนกับคนทั่วไปเพลงแต่ละเพลงเวลามันมันโดนหรือมันจะไม่โดนนี่มันมันคือคนมีประสบการณ์ร่วมขนาดไหน นะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเพลงนี้มันมีประสบการณ์ร่วมได้ง่ายอย่างที่เป็น pop version เนี่ย ดนตรีมันจะอะคูสติกสบายๆอย่างที่คุณโอเล่ที่เรียบเรียง pop version บอกเนี่ยว่า มันเหมือนมันมันบินได้อะ
คือผมฟังเพลงนี้เมโลดี้เพลงนี้รู้สึกมันเหมือนมันความรู้สึกมันเหมือนมันบินได้จริงๆมันแบบเออมันมันเหมือนแบบพุ่งทะยานไปสู่ความหวังมันเหมือนจะเศร้าแต่มันมันมันไม่เชิงเศร้ามันเหมือนกับมันมีความหวังรออยู่ที่ที่ปลายทางอะไรเงี้ยคนที่ร้องบอกคนรักว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าฉันเนี่ยจะแบบคอย support เธอคอยแบบเป็นลมใต้ปีกคอยอุ้มเธอไว้ตลอดคอยดูเธออยู่ห่างๆอะไรเงี้ยมันมันมันมีทั้งความเศร้าอยู่ แล้วก็มีทั้งความหวังอยู่ในเพลง
ผมเข้าใจนะว่าว่าหลายๆคนบางทีก็จะมีการตั้งการว่าอ๋อเพลงละครเพลงละครเวทีเพลงละครเวทีโอ้จะต้องใหญ่โตมโหฬาร ไม่ใช่เพลงมันคือเพลงถ้าเผื่อมันไปอยู่ในละครแล้วมันทำให้เรื่องราวของละครสามารถพุชให้เพลงนั้นมัน โอ้โหมันอิ่มเอมหรือเพลงนั้นมันทำให้เรื่องราวมัน move ได้มากขึ้นแล้วก็ บ่งบอก character ได้ชัดเจนขึ้นโอเคมันทำหน้าที่ตรงนั้นแต่แต่ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อมัน มันเพราะเหลือเกินที่มันสามารถเอาออกมาฟังข้างนอกโดยที่คนที่ไม่เคยดูละครก็ฟังแล้วก็เพราะ มันก็สามารถทำได้เพราะถ้าเผื่อประเด็นของเพลงนั้น มัน relate ได้แล้วก็สัมผัสคนทั่วไปสัมผัสกับมันได้
คนฟังสามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ แม้ไม่ต้องดูละครเวทีก็ตาม
ใช่แต่ถ้าดูละครเวทีแล้วจะ อินมากขึ้นจะไปได้สุดกว่า
คุณผู้ชมครับ ความรักนั้นบางครั้งอาจจะไม่สมหวังในปลายทาง แต่ถ้าในระหว่างทางนั้นเรายังได้รักใครสักคน เท่านี้ก็สามารถทำให้ชีวิตมีความสุขได้แล้วละครับ ไปร่วมสัมผัสกับความรักที่ยิ่งใหญ่ในละครเวทีเลือดขัตติยา The Musical ได้ณเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ ส่วนช่วงหน้าครับเราจะกลับมานอกรอบถึงละครอีสาที่ตอนนี้กำลังสนุกและเข้มข้นมากๆ สักครู่เดียวครับ
แล้วคุณสาครับ
สาเขาอาจจะออกไปหาใครที่ทำให้เขามีความสุขนะสิคะ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องดื่ม เอ็ม Storm อยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ละครอีสากำลังเข้มข้นมากๆครับ จากตอนที่แล้วที่สมศักดิ์กำลังหัวเสียที่ตนกับหญิงโสภาไม่ได้ร่วมหลับนอนกัน สมศักดิ์จึงเบนความสนใจไปที่สาแทน ซึ่งสาก็รู้ตัวครับว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้สมศักดิ์มากกว่านี้ เธอจะต้องเผลอใจแน่ๆ ซึ่งนั่นจะเป็นการกระทำผิดต่อหญิงโสภาที่เธอรักและเทิดทูนมากๆ วันหนึ่งครับสาได้บังเอิญไปเจอกับคณะละครเร่ และเธอได้ไปสมัครงานในฐานะนางรำซึ่งสถานการณ์นี้แหละครับจะทำให้ชีวิตของสาเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง
หนูมีธุระอะไรเหรอจ๊ะ
ฉันอยากจะรำละครด้วย
แล้วคุณสาครับ
สาออกไปข้างนอกค่ะ
เขาไปไหน แบบนี้มันน่าสงสัยจะตาย
สาเขาอาจจะออกไปหาใครที่ทำให้เขามีความสุขนะสิคะ
ฉันไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ที่มาหาแม่อุตสาวันนี้เพราะกะว่าจะชวนไปอยู่ด้วยกัน
สาออกไปตั้งแต่สายๆนะคะยังไม่กลับเลย
หรือว่าหนีไปแล้ว
ไปกับพวกละครเร่น่ะเหรอคะ
ติดตามชมความเข้มข้นของละครอีสารายการต่อไปครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ